สวัสดีครับ วันนี้ดุ๊กจะมาบอกข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับจอ OLED ให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับจอ OLED เนี่ยถือว่าเป็นจอที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าจอ OLED นั้นแตกต่างจากจออื่นมากๆครับผม จอทีวีทั่วไปครับจำเป็นที่จะต้องพึ่งหลอดไฟ backlight นะครับในการกำเนิดแสงให้เกิดเป็นภาพขึ้นมา ในขณะที่จอ OLED ครับไม่จำเป็นต้องพึ่ง backlight ครับเพราะว่าแต่ละเม็ดพิกเซลบนจอของ OLED เนี่ยสามารถที่จะเปล่งแสงได้เองนะครับตัวทีวีเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดต้องพึ่งหลอดไฟ backlight เนี่ยมันอาจจะมีประมาณ ห้าสิบ ดวงนี่คือเยอะแล้วนะครับบางบางทีวีเนี่ยอาจจะมีไม่ถึง สามสิบ ดวงด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสร้างความดำนะครับเวลาที่มันจะต้องปิดหลอดไฟหลอดนึงเนี่ยมันกินพื้นที่อาณาเขตเยอะมากเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถสร้างความดำสลับกับสุดจุดที่ต้องการสีสันได้นะครับมันก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยไม่เกิดความดำสนิทนั่นเองแต่ด้วยความที่จอ OLED นะครับสามารถที่จะเปล่งแสงได้เองทุกพิกเซลเลยจอ สี่ เค มีจำนวน แปด ล้านพิกเซล แปด เค มีจำนวน สามสิบสาม ล้านพิกเซลเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพิกเซลที่สามารถเปิดปิดได้เองเนี่ยมันละเอียดมากละเอียดยิบเลยครับเพราะฉะนั้นมันเลยสามารถที่จะปิดและสร้างความดำสนิทเฉพาะส่วนเฉพาะจุดได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับบวกกับจอ OLED เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับไฟที่ติดจากด้านหน้าเนี่ยทำให้เราสามารถมองเห็นนะครับรายละเอียดบนจอได้อย่างชัดเจนไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ที่มุมใดของบ้านก็ตามนะครับอีกทั้งนะครับในเรื่องของดีไซน์ด้วยความที่มันจะไม่จำเป็นต้องพึ่งหลอดไฟด้านหลังเลยไม่มีวัสดุนะครับในการกรองหรือว่ากระจายแสงนะครับทำให้ชั้นของชั้นวางของด้านในของจอ OLED เนี่ยมันมีความบางมากกว่าเดิมนะครับซึ่งจอทีวีที่บางที่สุดของเราเนี่ยมีขนาดประมาณบางแค่สองเหรียญบาทนะครับประกบกันเท่านั้นเองนะฮะนี่คือข้อดีของการที่เราใช้จอ OLED นั่นเองนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับจอ OLED เนี่ยยังช่วยเราปกป้องนะครับสายตาของเราดวงตาของเราได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าจอ OLED นะครับผ่านการรับรองมาจาก TÜV Rheinland นะครับประเทศเยอรมนีว่าสามารถที่จะปกป้องดวงตาเราจากแสงสีฟ้าได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวจอเนี่ยเปล่งแสงสีฟ้าออกมาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทาง TÜV Rheinland เขาบอกมาว่าถ้าจอทีวีเนี่ยเปล่งแสงสีฟ้าออกมามากกว่าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการตาค้างและนอนไม่หลับขึ้นมาได้นะครับและในระยะยาวสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยเวลาที่เขาจ้องมองจอเป็นเวลานานและจอเปล่งแสงสีฟ้าออกมามากเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีสุขภาพเสียเกี่ยวกับดวงตาได้นั่นเองนะครับทำให้เนี่ยจอของเราปล่อยแสงสีฟ้าออกมาเพียงแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือน้อยที่สุดในจำนวนจอทั้งหมดในโลกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น OLED เนี่ยถือเป็นจอที่ดีที่สุดสำหรับดวงตาของมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากจะต้องซื้อทีวีเครื่องใหม่นะครับอย่าลืมนึกถึง OLED นะครับทีวีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ